นี่ครับ แล้วจะทดสอบ fail safe ให้ดูนะครับ ปิดรีโมทเลยครับ ปิดรีโมทเลยครับ ครับเพื่อนๆ ก็ถึงสนามแล้วนะครับผม สนามฮอสนามฟุตบอล 7 คนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลองสุดหล่อนะครับผมฮอไซส์ใหญ่ 700 นะครับ กาอุย X7 ครับผม ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดพร้อมเล่นเลยนะครับ อันนี้รีโมทเบิกใหม่มาเลยนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่อะไรเบิกมาใหม่กล่อง H1 H1 พร้อมลุยมากๆนะครับผม โอเคครับ แล้วก็แต่งทั้งลำนะครับผม base ก็คาร์บอนไฟเบอร์ของ RJX นะครับผม ใบหางของ Ally นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม ต้องลุยแล้ว โอ้โหลมก็แรงเหลือเกินลมก็แรงเหลือเกิน ไปครับ ติดตั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มชุดแต่งทั้งหมดนะครับ ตัว canopy อันนี้ก็เป็น canopy ของ Mark 4นะครับผม เป็น canopy แต่งนะครับผมเฉพาะตัว canopy เนี้ย4,800นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล่อง H1 แล้วก็เขียนแบบ 3D print ขึ้นมาครอบกล่องเพื่อกันน้ำกันความชื้นกันฝุ่นอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ทำตัวเอาแผ่นเซลลูลอยด์มาปิดตรงนี้เพื่อให้มองเห็นไฟสัญลักษณ์นะครับของตัวกล่องนะครับผม แล้วก็ GPS อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งนี้นะครับ เขียนงาน 3D print นะครับ ชุดแต่งหางขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ชุดไฟก็เป็น High Volt ทั้งชุดเลยนะครับ เป็นตัว servo swash plate นะครับ High Volt กันหางของ Deco นะครับ ตัว swash plate เนี่ยของMKS นะครับผม ชุดไฟนะครับเป็น speed รับ 12 เซลล์นะครับผม speed รับ 12 เซลล์นะครับ แล้วก็ตัว BEC แยกเลี้ยง receiver เป็น BEC High Volt โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่รายละเอียดให้ดูอีกทีตอนที่เราเสียบแบตนะครับ เพื่อจะ test บิน โอเคครับ แต่เดี๋ยวผมจะถอด canopy ก่อนนะครับ เพราะนี่เป็นการ first เลยนะครับผม เป็นการ first เดี๋ยวเราจะถอด canopy แล้วก็ไปเช็คนะครับ เดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กไล่เช็คอีกทีนึง แล้วก็จะขึ้นบินนะครับ วันนี้จะทดสอบทุกโหมด จะปิดรีโมทด้วยนะครับ ปิดรีโมททดสอบ fail safe ว่าเขาจะบินกลับมาจอดเองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราปิดรีโมท ดูครับหล่อมาก อย่างกับเอเลี่ยนเลย อย่างกับเอเลี่ยนเลย <laughs> เหมือนเอเลี่ยนเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ไปบิน test บินกันนะครับ ลมก็มีนะครับดูจากต้นไม้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะลมแรงอยู่แล้วนะครับ โดยปกติแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเป็นการทดสอบ GPS ไปด้วยในตัวนะครับ คราวนี้วันนี้เราจะลองทุกโหมดเลยนะครับ ครบเลยนะครับ ลองจนกระทั่งปิดรีโมทเลยนะครับผม เพื่อเซตว่า fail safe ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนหน้านี้คือผมเอาโน้ตบุ๊กมาผมเช็คเรียบร้อยนะครับ จะ ตรวจสอบเช็คเป็น 10 รอบแล้วนะครับ แล้วจนมั่นใจแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบ แล้ววันนี้ก็จะหงายท้องด้วยนะครับ ดีดสวิตช์เดียวให้เขาหงายท้องนะครับผม เสร็จแล้วก็จะลองโหมดบินวงกลม บินเลข 8 มองทุกโหมดเลยนะครับ แล้วก็โหมด safety นะครับที่ตั้งไว้อีกอันหนึ่งก็คือเจ้าของขอเพิ่มมาคือว่าเจ้าของเนี่ยเผื่อไว้ว่าถ้าเล่นเพลินเนี่ยเล่นจนแบตหมดแล้วเนี่ยมันสามารถเซตที่มันจะช่วยตรงนี้ได้ไหมก็เซตไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมตั้งแบตเอาไว้ให้ เมื่อลูกค้าเล่นจนเพลินจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยลำมันจะไม่ยอมให้คนคุมนะครับ เขาจะคุมเองแล้วจะบินกลับมาจอดเอง ถ้ามาไม่ถึงเขาก็จะค่อยๆ ลงจอดนะครับ ต่ำลง มันเพิ่มความปลอดภัยได้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับผมไป โอเค ครับผม คราวนี้นะครับมาดูวิธีการเล่นนะครับ วิธีการเล่นก็คือนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะไปทำอะไรกับรีโมทกับชุดไฟ เราเช็คความพร้อมนะครับผมลิงก์ต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นฮอไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่สุดนะครับผม 700 นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่มีน้ำหนัก มีความแรงนะครับผม เราควรจะต้องเช็ค ลิงก์ทุกจุดนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า ไม่มีลิงก์ตัวไหนหลุดหรือหลวมนะครับผม หรือมีรอยแตกรอยร้าวอะไร ถ้ามีปุ๊บอย่าเล่นนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นฮอใหญ่นะฮะ โอเคครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็ที่เราต้องเช็คนะครับ ก็คือต้องดูพวกฟันเฟืองต่างๆนะครับ ว่ามีซี่ไหนที่มันบิ่นหักหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่มีก็โอเคเป็นอันใช้ได้ คราวนี้ก็คือเรื่องของ base นะครับ base เนี่ยพยายามอย่าขันหลวมนะครับผม เนื่องจากว่าฮอใหญ่นะครับ เวลามันหมุนเนี่ยมันจะมีแรงบิดของมันนะครับผม พยายามขันให้ตรงก่อน พอตรงเสร็จแล้วค่อยเก็บแน่นนะครับ เก็บแน่น แค่คือขันให้แค่ให้ตัว base เนี่ยพอขยับได้แล้วพอตรงเราก็เก็บแน่น เก็บแน่นแน่นแน่นตึงๆ ไม่ได้แน่นเอาเป็นเอาตายนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาฮอมันหมุนเนี่ยมันเกิดแรงบิดสวนนะครับ ตัว base เนี่ยมันจะได้ตรงไม่งอ ถ้าบิดกระชากแรงๆตัว base มันงอเนี่ยมันจะมีการแกว่งที่ลำนะครับผม ต่อไปก็คือหางนะครับ เหมือนกันเลยเหมือนกับ base หลักนะครับ ก็คือขันแค่พออยู่ก่อนนะครับ พออยู่เสร็จปุ๊บจับหางให้ตรงแล้วก็เก็บแน่นนิดหน่อยนะครับผมโอเคครับ เมื่อเราเช็คเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เช็คเรื่องตัวลำ mechanic เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็คที่ตัวชุดไฟนะครับ เตรียมชุดไฟก่อนที่จะเล่นนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดรีโมท สวิตช์ทุกตัวผลักขึ้นนะครับผมสวิตช์ทุกตัวผลักขึ้น volume ตรงนี้หมุนซ้ายสุดทั้งสองอันนะครับ อันนี้คือ จุดเตรียมพร้อมนะครับผมทุกสวิตช์เนี่ยต้องเตรียมพร้อมอย่างนี้นะครับผลักขึ้นหมด อันนี้ซ้ายสุดซ้ายสุดนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการเล่นนะครับ ผมจะบอกนะครับ อันนี้คือสวิตช์หงายท้อง ถ้าดีดลงมาจะหงายท้องนะครับ อันนี้คือสวิตช์ flight mode นะครับ ข้างบนสุดเป็นโหมด Return Home ก็คือโหมด Safety ปลอดภัยบินกลับมาจอดเอง ตรงกลางเป็นโหมด GPS ข้างล่างสุดเป็นการบิน 3D ซึ่งไม่แนะนำให้บิน 3D นะครับ เพราะว่ากล่องของ H1 นะครับ มันไม่เหมือนกับพวก K-bar กับพวก Beat X นะครับผม โอเคครับ อาการบินไม่เหมือนกันนะครับ volume นี้นะครับ ถ้าอยู่ซ้ายสุดนะครับ เราก็คือบินปกติ ถ้าหมุนมาตรงกลางนะครับ ตัวลำจะบินเป็นวงกลมนะครับ ในโหมด GPS นะครับ ในโหมดที่สวิตช์อยู่ตรงกลางเป็น GPS ตัวลำจะบินเป็นวงกลม ข้างล่างสุดนะครับ หมุนมาขวามือสุดจะบินเป็นเลข 8 อย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อหมุนกลับปุ๊บก็จะเป็นการเล่นปกติ ก็คือเล่นอยู่ในโหมด GPS นะครับ สวิตช์นี้ไม่ต้องใช้นะครับผม สวิตช์นี้เป็นสวิตช์เปิดรอบนะครับผม เมื่อเราดีดสวิตช์นี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ถึงจะสั่งให้รอบมอเตอร์เริ่มหมุนนะครับผมอันนี้เบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูการ ไล่ชุดไฟนะครับ เมื่อเปิดรีโมทเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกสวิตช์อยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วก็เสียบแบตเตอรี่ BEC นะครับ เพราะว่าตัวนี้ เพื่อเป็นการ safety นะครับ เพิ่มความปลอดภัยก็คือปล่อยไฟเลี้ยงแยก receiver ไปเลยนะครับ ใช้ BEC High Volt เลี้ยงนะครับ แล้วเราก็รอไฟกระพริบนะครับ แล้วตัว head เนี่ยเขาจะคลึง ตัว swash plate จะคลึง ตัวหางจะขยับ swash plate คลึงหางขยับ จึ๊บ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  แล้วต้องให้เขานิ่ง โอเค นิ่งก่อนก็คือเราก็รอประมาณสักนาทีหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้ผมจะบอก speed นะครับตัว BEC นะครับ BEC เนี่ยเป็น High Volt ปรับได้ 5 โวลต์กับ 7.4 โวลต์ ซึ่ง servo เป็น High Volt ยกชุดนะครับ ต้องปรับเป็น 7.4 นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเสียบแบตเตอรี่หลักนะครับ แบตที่เราจะเล่น เสียบแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ 712 เซลล์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ 6 เซลล์ 2 ก้อน 70C 5,200 มิลลิแอมป์นะครับผม คราวนี้ การเสียบสายนะครับ ก็จะไขว้แดงดำนะครับผม สังเกตนะครับนี่นะครับ speed นะครับ เสียบที่ดำของแบตก้อนแรกนะครับผม แล้วแดงของแบตก้อนแรกไปเสียบที่ดำของแบตก้อนที่ 2 มันก็จะเหลือแดงสุดท้ายมาเข้าแดงที่ speed มันก็จะครบวงจรนะครับ เป็นการเสียบแบบอนุกรม เราก็เสียบไปปึ๊บ ให้ speed ร้องดัง ดืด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  ดืดดืดอันนี้พร้อมเล่น พร้อมเล่นนะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เช็คทุกโหมดก่อนนะครับ ตอนนี้สวิตช์มันอยู่ที่โหมดบนสุดก็คือโหมด Safety Return Home นะครับผม ดีดมาตรงกลางจะเป็น GPS นะครับ ดีดมาข้างล่างจะเป็นสีน้ำเงิน Manual นะครับ ดูที่กล่องนะครับ วิธีนะครับก็คือถ้าพร้อมเล่นเนี่ย เมื่อเรามาที่สวิตช์ GPS ใช่ไหมครับ ตรงกลางปุ๊บ ไฟตรงนี้ต้องเป็นสีเขียวค้างเท่านั้นนะครับผม ต้องเป็นสีเขียวค้างเท่านั้น ถ้าเป็นสีเขียวแล้วเหลืองกระพริบไม่เล่นนะครับ เล่นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่มันจะจับดาวเทียมได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ พอเนี่ยมีน้ำหนักแล้วก็มีตัวมอเตอร์เนี่ยมี torque สูงนะครับ คราวนี้เวลาเราเล่นเนี่ย ก็หาไม้กระดานหรือแผ่นยิปซัมก็ได้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ แบบนี้ มาวาง เพื่อป้องกันนะครับ ให้ฮอเนี่ย ไม่เสียอาการที่สุด ถ้าเราไปตั้งบนก้อนกรวดหรือบนอะไรที่มันฝืดๆใช่ไหมครับ บนหญ้าหรือบนอะไรเงี้ย เมื่อเราสตาร์ทรอบบางทีมันเกิดแรงบิดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้า base ตรงมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคนขัน base ไม่ตรงบวกกับวางบนพื้นนะครับ พื้นที่แบบขรุขระนะครับ ตัวลำมันจะมีอาการเขย่าแล้วบางทีมันโค่นได้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายได้นะครับ เพราะว่ากล่อง H1 เวลาปล่อยรอบจะปล่อยรอบค้างนะครับ ไม่ได้ปล่อยรอบค่อยๆเร่งขึ้นไปนะครับผม รอบมันจะเป็นรอบค้าง เพราะว่ามันบินด้วยโหมดล็อกความสูงล็อกตำแหน่งนะครับ คือบินด้วยโหมด GPS โอเค ก็เบื้องต้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปบินกันเลยครับผม ครับผมคราวนี้นะครับมาดูวิธีการเล่นนะครับจะได้เห็นภาพตัว stick อย่างชัดเจนนะครับผมก็เรานะครับเมื่อเราทำการเปิดรีโมทเสียบแบตเตอรี่อะไรเรียบร้อยแล้วดังคลิปที่ผมทำมาให้ดูเบื้องต้นนะครับและดีดสวิตช์มาตรงกลางเพื่อเป็นโหมด GPS ไฟสีเขียวค้างใช่ไหมครับ เมื่อไฟสีเขียวค้างเราก็พร้อมเล่นได้เลยนะครับผมวิธีการเล่นก็คือถ่าง stick นะครับ ข้างล่างสุดนะครับ ล่างสุดซ้าย ฝั่งขวานะครับล่างสุดขวา stick จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับให้สุดนะครับ ล่างซ้ายนะครับ ทางด้านขวาก็เป็นล่างขวานะครับแล้วไฟสีเขียวเนี่ยจะกระพริบพอไฟสีเขียวกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับให้เราดันคันเร่งมาตรงกลางนะครับเสร็จแล้วกดสวิตช์นี้เพื่อปล่อยรอบมอเตอร์ฟึบใบพัดจะหมุนเลยนะครับผมโอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับผมแล้วเมื่อตัวลำนะครับ เริ่มหมุนแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับตอนที่เริ่มจะขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับพยายามหาแผ่นมารองให้พื้นมันลื่นตัวลำมันจะหมุนนิดหน่อยนะครับอาจจะหมุนรอบนึงเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับดีกว่าลำโค่นดีกว่าลำเขย่านะครับผม เขาหมุนยังไงเขาก็ยังอยู่ในแกนนะครับแล้วพอตัวลำเนี่ยเริ่มหมุนพอรอบจัดนะครับปื๊ดรอบมันจัดใช่ไหมครับเราก็ทำการเร่งคันเร่งให้มันพ้น 50% ขึ้นไปนะครับแล้วตัวลำเนี่ยจะค่อยๆยกขึ้นไปเองนะครับผม โอเคครับเบื้องต้นเนี่ยผมเซตรอบเอาไว้ให้เพียง 65% นะครับเพราะว่าเพียงพอแล้วนะครับกับแบตเตอรี่ 12 เซลล์นะครับผมรอบมันจะจัดมากเดี๋ยวฟังเสียงดูก็รู้นะครับเพราะในถ้าเกิดว่าปล่อยรอบมากกว่านี้ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เจ้าของลำจะได้เสียงที่ดุดันขึ้นแต่แบตเตอรี่ก็จะหมดไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ลำนี้เนี่ยเซต pitch เซตอะไรไว้ให้เหมาะสมแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูตามคลิปนะครับ ครับผมหงายท้องนะครับ โอเคครับผม ต่อมาบินเป็นวงกลมนะครับเข้ามาใกล้ได้เลยเนาะ นี่ครับอันนี้โหมดบินวงกลมนะครับ อันนี้ลมพัดนะครับ เขาก็จะพยายามเห็นไหมครับตัวลำมันจะมีพยายามเอียงนิดๆเพราะเขาพยายามฝืนอยู่นะครับ โอเคมันก็จะเป็น circle นะครับอันนี้ต่อมาก็โหมดเลข8นะครับ เลข8ก็จะบินเป็นเลข8 นะครับ ไม่ได้บังคับนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ก็ กลับคืนมา เป็นโหมดบินด้วย GPS นี่ครับ สังเกตนะครับ โหมด GPS เมื่อเราแกล้งเขานะครับ แล้วเราปล่อยปุ๊บเขาจะกลับมาเอง นะครับ แกล้งเขาปุ๊บปล่อยกลับมาเอง โอเคครับ ทุกแกนนะครับ ทั้งหางทั้งอะไร โอเค อันนี้ผมจะสั่งให้เขาบินกลับมาจอดเองนะครับ ปึ๊บ นี่เข้าโหมด RTH นะครับ Return Home เขาจะมาบริเวณที่เสียบแบตนะครับผม <coughs> นี่ครับ แล้วจะทดสอบ fail safe ให้ดูนะครับ ปิดรีโมทเลยครับ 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 ปิดรีโมทแล้วนะครับเนี่ย ดูลมนะครับผมดูลมนะครับลมแรงนะครับสังเกตที่หางได้เลยนะครับเขาพยายามกันสู้ลมอยู่นะครับเนื่องจากว่าเป็นฮอใหญ่นะครับทุกสัดส่วนมันใหญ่มันก็รับลมหมดนะครับผมนี่นะครับมาดูรีโมทนะครับ เราปิดรีโมทเลยนะครับผมเพื่อทดสอบ fail safe นะครับ ในกรณีฉุกเฉินถ้าเราบินไปแล้วหลุดสัญญาณไม่ต้องกลัวครับเขาจะเข้า fail safe กลับมาที่โหมด Return Home โดยอัตโนมัติ ถ้าเราเล่นแล้วเราทำรีโมทตกพื้นดับปุ๊บก็จะเข้า fail safe อัตโนมัติเหมือนกันครับผมอันนี้คือ safety ของเขาที่ผมเซตเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ทดลองทุกโหมดครบเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูฮอกันครับ ดูนะครับยังไม่หยุดหมุนเลยนะครับเพราะว่า blade มันใหญ่นะครับ แล้วก็อาการหล่อลื่นนะครับผมลูกปืนพวกนี้เป็นลูกปืนขนาดใหญ่นะครับเนี่ย โอเคเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่นะครับฮอไซส์700 big big เลยนะครับ โอเค อ่ะจบภารกิจครับครบทุกโหมดนะครับหงายท้องบินวงกลมบินเลข8สั่งกลับมาจอดเองแล้วก็ set safety แบตนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นเพลินเนี่ยพอแบตถึงค่าเสร็จปุ๊บลำจะบินกลับมาจอดเองอัตโนมัติหรือถ้ามาไม่ถึงนะครับ ลำก็จะค่อยๆลงจอดเองลงจอดเองลงจอดเองโดยอัตโนมัติแล้วก็ทดสอบ fail safe ปิดรีโมทเลยนะครับผมปิดรีโมททดสอบก็คือจำลองการหลุดสัญญาณเพื่อเข้า fail safe นะครับผมเป็นอันเรียบร้อยครับมาเล่น RC ครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ
จบ
ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ